เคยไหมที่กังวลว่าสิ่งที่เรียนมาจะไม่ตรงกับงานที่เราอยากทำ พี่เป็นหนึ่งคนที่เรียนคณะมนุษยศาสตร์แล้วก็จบมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะแต่สิ่งที่พี่ได้ทำอ่ะไม่เคยตรงกับสิ่งที่พี่เรียนเลยพี่มีความฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์อยากเป็นดีไซเนอร์แต่ว่าเรียนคณะมนุษยศาสตร์คิดดูสิเพราะว่าตอนแรกๆนะคะตอนจบม.6 พี่ยังไม่มีเป้าหมายแล้วก็เป้าหมายพี่ยังไม่ชัดเจนมากซึ่งพี่คิดว่าประสบการณ์ที่พี่จะแชร์เนี่ยก็คงจะเหมือนน้องๆหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มจากคณะมนุษยศาสตร์ก่อนแล้วกันเนาะตอนที่พี่เรียนอยู่เนี่ยก็คือก็เรียนได้เพราะมันกลางๆคณะมนุษยศาสตร์เป็นคณะที่กลางที่สุดเราสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้เราสามารถ เรียนเรื่องการสื่อสารได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในใจพี่อ่ะพี่เพิ่งหาคำตอบเจอในสิ่งที่พี่รักว่าพี่อยากจะเป็นดีไซเนอร์ตอนที่พี่จบปี 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ได้มีโอกาสเข้าไปในห้องสมุดแฟชั่นที่อยู่ตรง Emporium เนาะไม่รู้มันยังมีอยู่ไหมตอนนี้ก็คือว่าพี่ได้ฝึกได้เข้าไปห้องสมุดได้เข้าไปอ่านหนังสือแทบจะไปทุกเย็นเลยค่ะน้องๆเป็นระยะเวลา2ปีแล้วพี่พยายามเรียนรู้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าการที่เราจะขอที่บ้านหลังจากที่เราเรียนจบแล้วอ่ะมันก็ไม่แฟร์สำหรับเขาเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวเองไปทิ้งอยู่ในห้องสมุดแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่เรารักแล้วก็พี่ก็ได้มีโอกาส ไปทำงานกับ Lips Magazine เป็นนักศึกษาฝึกงานซึ่งตอนที่พี่เข้าไปขอฝึกเนี่ย พี่บอกเขาว่าหนูไม่มีประสบการณ์ตรงนะคะแต่ว่าหนูอะทำแบบเหมือนทำพอร์ตให้เขาดูว่าเฮ้ยเราไปเรียนมาจริงๆนะคอลเลกชันเสื้อผ้าสีเสื้อผ้าที่เราอยากจะได้มันเป็นแบบนี้ก็คือเอาไปกางแล้วก็บอกเขาว่าพี่ขอทำฟรีเพราะว่าสิ่งที่พี่อยากได้ต่อไปเนี่ยพี่ไม่อยากนั่งอยู่ห้องสมุดอีกแล้วแต่พี่อยากจะได้ connection เพราะฉะนั้นพี่ก็ได้มีโอกาสได้เป็นผู้ช่วยสไตลิสต์แล้วก็ ทำงานอยู่ที่นั่นประมาณ3เดือนแล้วพี่ได้เรียนรู้ทุกอย่างน้องๆเชื่อไหมคะการที่เป็นผู้ช่วยสไตลิสต์เนี่ยเราจะต้องไปแบกของจากแบรนด์ใหญ่ๆกลับมาแล้วก็ถ่ายงานถ่ายแฟชั่นทุกๆเดือนเป็นสิ่งที่ พี่ตอนนั้นพี่มองว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆในชีวิตเพราะว่าพี่ได้ทำสิ่งที่พี่รักแต่หลังจากนั้นน่ะความเป็นจริงแล้วถ้าเราได้เข้าไปฝึกงานแต่เราไม่ได้เงินเราก็ต้องกลับเข้าหางานปกติแล้วก็พี่ก็เลยไปสมัครแอร์โฮสเตสนะคะ เห็นไหมสิ่งที่พี่ยกตัวอย่างมาไม่ใช่เป็นสิ่งที่พี่เรียนมาเลยสิ่งที่เรียนมาตามความรู้สึกพี่ก็คือว่าไม่ได้ใช้เลยในชีวิตจริงเพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่เรียนรามคำแหงแล้วก็ไม่แทบจะไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญ skill ที่สำคัญที่น้องจะต้อง concentrate แล้วก็โฟกัสมากที่สุดก็คือ soft skill นะคะ skill ในส่วนของเรื่องการขายแล้วก็การ service การบริการคนรอบข้างการดูแลคนรอบข้างให้ดีๆอันนี้พี่เชื่อว่าเป็น2 skill ที่สำคัญแล้วก็สิ่งที่เราเรียนมาสำหรับพี่จากประสบการณ์ตรงไม่ได้ใช้เลยค่ะ ก็เลยว่าไม่ต้องกังวลนะคะต่อให้เราเรียนมาแล้วก็ไม่ตรงสายงานแต่เราสามารถไปเรียนรู้หน้างานแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอดเวลาเพราะว่าการเรียนรู้นะคะน้องๆโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเลยทุกที่ที่น้องๆไปมีทั้ง YouTube มีทั้งห้องสมุดมีทั้งพอดแคสต์มีทั้ง Audio Book การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่กำลังหลงทางเลยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย